เคล็ดวิชา ไม่เห็นหน้าอกแตกตาย ยันต์พิมพ์นิยมของทุกเกจิอาจารย์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จารย์จะนำเสนอ ยันต์นะอกแตกของวิชา ที่เกจิอาจารย์ทั่วไปส่วนใหญ่นิยมใช้กัน ซึ่งยันต์นี้แตกต่างจากยันต์นะอกแตกของหลวงพ่อสาคร วัดหนองกลับ ศิษย์เอกของหลวงปู่ทิม อิสาลิโก ซึ่ง Jarn Watwa ได้กล่าวไปแล้ว ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาศึกษา อย่าได้สับสน ขอให้เลือกวิธีใดวิธีหนึ่ง เพราะว่ามีอานุภาพเช่นเดียวกัน ขอให้มีความเชื่อมั่น สำหรับยันต์นะอกแตกพิมพ์นิยมนี้เป็นยันต์ที่เกจิอาจารย์ทั้งหลายจะศึกษากันมาก เพราะมีพุทธคุณทางด้านเสน่ห์มหานิยมขั้นสูง ใครๆเห็นใครๆก็รัก ในวันนี้จารย์จะเสนอสาธิตวิธีการลงยันต์โดยทำเป็นผงผัดหน้า คือเขียนยันต์ด้วยดินสอพองแล้ว ก่อนลบปลุกเสก3จบ จากนั้นนำไปผสมกับแป้งผัดหน้า ก่อนผัดหน้าให้ท่านท่องคาถาบูชา3จบ อย่างไรก็ตามหากท่านไม่ทำผงผัดหน้า ก็ให้นำคาถาที่จารย์ได้ลงไว้นี้ ไปท่องบนภาวนาเสกเป่าใส่แป้งก็ได้ มีอานุภาพเหมือนกัน การลงอักขระมีวิธีการดังนี้ 1. อักขระนะมี3ตัวที่ปรากฏในยันต์ ให้บริกรรมว่าอักขระปฏิสนธินกาโลโหติสัมภโว 2. เส้นวนๆในยันต์คล้ายกับอุณาโลม ให้บริกรรมว่าเดชะเดชะพระพุทธองค์เมื่อเสวยพระชาติเป็นพญาหงส์ทอง มีสีสันวรรณะงดงามฉันใด ขอให้มนุษย์ทั้งหลายรักข้าพเจ้าฉันนั้น 3. เส้นยันต์นะอกแตก ให้บริกรรมขณะเขียนยันต์ว่าณพุทธังเทพลำจวนณจังงังโมจังงังพุทธหลงไหลอ่อนละทวยไปทั้งกายาทาเท้าพญาสเนหาลักไข่ยะหญิงสาวแก่แม่ไม้ร้องไห้มากอดลักมัดสวัสดติดเห็นหน้ากูนั่งนิ่งอยู่บ่มิได้ร้องไห้มาหากูเอหิพุทธังเอหิธัมมังเอหิสังฆังพุทธังรักจนวันตายธัมมังอย่าคายสังฆังตามหานาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสิสัพพเมตตาสัพพกรุณาสัพพเสน่หาประสิทธิเม 4. อุณาโลมให้บริกรรมว่า อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อุณาโลมาปะนะชายะเต หยักเหนืออุณาโลมบริกรรมว่าอสังวิสุโลปุสะภุพะ เส้นตรงเหนืออุณาโลมบริกรรมว่าสัตถุโนพุทโธ เลข 7ให้บริกรรมว่าสัตตนาเค ลำดับต่อไปจะสาธิตวิธีการลงยันต์
อักขระจุติปฏิสนธินะกาโลโหติสัมภโว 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 นะพุทธังเทพลำจวนนะจังงังโมจังงัง พุทธหลงไหลอ่อนละทวยไปทั้งกายาทาเท้าพญา เสน่หา รักใคร่ยะหญิงสาวแก่แม่ม่ายร้องไห้มากอด รักมัดสวัสดติดเห็นหน้ากูนั่งนิ่ง อยู่บ่มิได้ร้องไห้มาหากู เอหิพุทธัง เอหิธัมมัง เอหิสัง ฆัง พุทธัง รักจนวันตาย ธัมมังอย่าคาย สังฆังตามหา นาสังสิโม สังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสิ สัพพเมตตาสัพพกรุณาสัพพสเนหาปสิทธิเม เดชะเดชะพระพุทธองค์ เสวยพระชาติเป็นพญาหงส์ทองมีสีสันวรรณะ งดงามฉันใด ขอให้มนุษย์ทั้งหลายรักข้าพเจ้า ฉันนั้น สังวิทาปุกะยะปะ สังวิทาปุกะยะปะ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอุณโลมาปนะชายเตอะ สังวิสุโลปุสะภุพะสัตถุโนพุทโธ
คาถาที่ใช้ในการปลุกเสกคือ นะโมพุทธายะภควโต อิติปิโสภควา อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญุมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะเตนะโม คนทั้งหลายรักกูพิศวาสหลงไหล พิสมัยแนบเนื้อจิตใจคิดถึงคะนึงวิญญา วิชาจรณสัมปันโน อิติปิโสภควานะเมตตา โมกรุณา พุทธเป็นที่รักทาให้เห็นเป็นประจักษ์ยะให้ยินดี ยะละรวยหันตวาทาเมามัว พุทธพาตัวมาหากูโมมาสมสู่ นะรักอยู่จนวันตายโอมละรวยมหาละรวยหญิงชายเห็นหน้ากูงวยงง จงใจรักทักปาใสอ่อนละไมมาหากู สูรู้ว่ากูมาเนอเออรักสวาหะลึลือลึลือเอหิพมมจิตตัง มาด้วยพระวินัยยังเถตังติยังกรณียัง เมตตังจิตตังขันติมะอิทธิ โยอปุริสาอุมัจจา สมณพามนาเมตตาจะมหาราชา สัพพสิเนหาจะปูชิโต สัพพสุขังมหาลาภังราชโกทัง วินาศสันติสัพพโกทังวินาศสันติปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพมมานะมุตตโม ปิโยนาคสุปันนานัง ปินินทรียังนะมามิหัง สุดท้ายนี้จารย์ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้าชมวิดีโอนี้ จงมีแต่คนรักใคร่นิยมชมชอบเทอญ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า จารย์จะนำเสนอยันต์วิเศษของเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง เพื่อบันทึกไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้นำไปฝึกฝนปฏิบัติเพื่ออบรมจิตภาวนา และนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ Jarn Watwa